สวัสดี เอฟ ซี ชาววันพฤหัสทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ สองถึงแปด มิถุนายนนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่แปดเหรียญ เป็นช่วงที่คุณมุ่งมั่นกับการทำงานอย่างหนัก ขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นกับการหาเงินนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อให้มีรายได้เพิ่ม ไพ่การเงินเป็นไพ่จักรพรรดิค่ะ ช่วงนี้ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะ คุณจะหมดเงินไปกับภาระรับผิดชอบที่มีค่อนข้างเยอะ หาเงินเก่ง แต่ก็ใช้เงินเก่งด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าภาระเยอะค่ะ รับผิดชอบหลายอย่าง ทำให้ต้องควบคุมระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายพอสมควร เรื่องการงานเป็นไพ่ราชาถือดาบ งานเจออุปสรรคปัญหา เหนื่อยหน่อยแต่ก็สู้ไม่ถอยค่ะ สถานการณ์ค่อนข้างเครียดนะคะ เพราะว่าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญ แต่ทุกอย่างก็จะสำเร็จได้เพราะความพยายามค่ะ เรื่องสุขภาพนั้นเป็นไพ่สิบเหรียญ แข็งแรงดี ถ้าหากเจ็บป่วยก็มีคนคอยดูแลอย่างดีค่ะ หายได้ในเร็ววัน ความรักช่วงนี้เป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักกับเศรษฐีหรือว่าคนที่มีฐานะดี ถ้าหากมีคู่มีแฟนแล้ว ความรักค่อนข้างราบเรียบไม่หวือหวา อาจจะเพราะว่ามัวแต่ทำงาน มัวแต่หาเงินค่ะ จนไม่ค่อยมีเวลาให้กับแฟนกับคู่รัก และคุณเองก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่ด้วย